โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับต้อยขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้ดอยก็จะมาแนะนำเทคนิคลับเกี่ยวกับตัวของ Zata นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอะไรที่เราควรรู้อะไรที่มันสามารถเอาไปใช้ในเกมจริงๆได้บ้างนะครับและอะไรคือคอมโบที่ดีที่สุดของตัว Zata วันนี้ดอยจะมาแนะนำกันให้ฟังนะครับครับล่าสุดเนี่ยดอยได้ทำคอมโบ ulti Zata cooldown ห้าวิไว้แล้วถูกไหมแต่ว่าล่าสุดเนี่ยดอยได้ไปคิดค้นคอมโบใหม่มาที่ทำให้ ulti ของ Zata เนี่ยไม่มี cooldown ได้นะครับอ่ะดูของห้าวิก่อนนะว่าเป็นยังไงห้าวิเนี่ยคือใช้ท่าสองนะครับหนึ่งซ้ำแล้วโดดกลับเข้าไปกลับนะอ่ะถ้าเราชน skill เอา ulti ชนทั้งท่าหนึ่งกับท่าสองครบเนี่ยมัน cooldown อยู่ประมาณห้าวินะครับอันนี้ที่ลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีอัพ ulti จนเต็มเนี่ยมันจะทำได้ห้าวินะ cooldown ประมาณนี้แต่อันนี้คือคอมโบใหม่ที่ดอยคิดได้นะครับก็คือคอมโบ ulti cooldown ศูนย์วินะครับทำยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องลด cooldown เยอะก่อนแล้วท่าสองเต็มนะใช้ท่าสองไกลๆก่อนนะครับแล้วก็เดินออกมาใช้อีกรอบนะครับโดดเข้าไปนะ เห็นไหม ulti มันจะ cooldown หมดก่อนที่เราจะถึงพื้นอีกนะครับอ่ะเห็นไหมอันนี้เป็นคอมโบที่ทำให้ ulti ของตัว Zata ไม่มี cooldown นะครับดอยลอง test แล้วด้วยความที่มันทำได้มากสุดน่าจะมัน cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้ที่ดอยทำได้นะแต่ว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำยากมากนะครับแต่ว่าที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำไม่ยากนะครับทำไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวดอยทำให้ดูอีกครั้งนะก็คือ ใช้ท่าสองไกลๆก่อนนะครับ แล้วเดินออกนะครับใช้ท่าสองอีกครั้งก็เดินอ่าประมาณนี้นะครับ ก็คือใช้ท่าสองมาแล้วก็ใช้ท่าสองอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ท่าสองมันมาชนกันพอดีนะครับแล้วก็เราท่าหนึ่งซ้ำเข้าไปชนถูกป่ะมันก็จะลด cooldown ได้นะฮะประมาณนี้ ulti ก็จะไม่มี cooldown เราสามารถใช้ ulti ออกได้นะครับเพราะถ้าเราทำท่านี้ได้เนี่ยเราจะมี ulti เหลือไว้สไลด์หนีเหลือไว้ทำอะไรต่อได้ก็เยอะแยะนะครับก็แนะนำว่าเป็นท่าที่ดอยคิดว่าถ้าเกิดเราสมมติเราโดนไล่อยู่อะไรเงี้ยสมมติเราโดนแบบอ่า fighter ฝั่งมาประชิดตัวอย่างเงี้ยแล้วเราแบบอยากหนีถูกป่ะแต่ว่าเราอยากสวนด้วยก็ใช้ท่าสองไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดินออกมานะฮะ แล้วหนึ่งก็เด้งกลับเข้าไปเลยครับ นะ cooldown ก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับแล้วก็ใช้ต่อได้ด้วยความที่ดอยเคยบอกว่าตัวของ Zata เนี่ยมันอ่อนแอมากระยะใกล้ถูกไหมแต่ดอยว่าถ้าเราใช้คอมโบนี้ดีๆนะครับหรือว่าใช้ได้ถูกจังหวะเนี่ยทำคอมโบนี้ได้เนี่ยนอกจากฆ่าเขาได้แล้วเราเรายังมี skill ไว้หนีต่ออีกนะฮะมันเลยเป็นคอมโบที่ดีมากๆนะช่วง late game ต้นเกมนะครับแต่ว่าเราต้องใช้ให้เป็นเนี่ยมันใช้ยากระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าใช้ได้บอกเลยว่าแรงโหดแล้วก็ไม่มี cooldown นะครับอ่าประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ใช้พลาดค่อนข้างยากนะถ้า cooldown ลดลงเหลือสามสิบเนี่ยจะใช้ยากมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกเลยว่าใช้ง่ายนะครับแล้วก็ต้องระวังนิดนึงโดนขัดได้ระหว่างใช้ ulti เนาะประมาณนี้นะครับแนะนำนะคอมโบนี้นะถ้าเกิดใครคิดรู้สึกว่ามันทำยากไปหน่อยก็ใช้คอมโบมาตรฐานก็ได้นะประมาณนี้นะครับก็คือสองก่อนหนึ่งซ้ำโดดเข้าไปโดดกลับทีหนึ่งนะฮะ ห้าวิประมาณนี้อ่ะก็ใช้สอง หนึ่งอีกรอบก็ก็ใช้ได้สักอีกรอบแล้วแต่ว่าถ้าเราอยากได้คอมโบที่ดอยบอกไงคอมโบที่แบบว่า ulti ไม่มี cooldown เลยก็ท่านี้นะคือใช้ประมาณเนี้ย ก็เดินออกมาครับหนึ่งซ้ำครับ อ่าประมาณนี้ก็จะ ulti ไม่มี cooldown ใช้ ulti ต่ออีกรอบได้นะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับอ่าถ้า ulti ไม่มี cooldown ของ Zata นะครับเทคนิคลับอันแรกเนาะแล้วก็ท่าต่อไปดอยขอเรียกว่าท่าหนีแล้วกันนะ poke และหนีนะครับคือตอนแรกดอยเคยคิดว่าจะใช้ท่าแบบสไลด์เล่นแล้วก็ไป poke นี้ถูกไหมอ่ามันก็จะลด cooldown ได้เหมือนกันแต่ด้วยความที่อย่างเงี้ยมันช้านะครับมัน delay ไม่ค่อยดีนะครับเราก็เลยเป็นอย่างนี้แทนนะคือใช้ท่าสอง หนึ่งแล้ว ulti นะครับ เห็นไหม cooldown เราจะลดทันทีนะครับกลายเป็นสามวิเนาะสามารถทำให้เราใช้ท่า ulti เล่นได้ในจังหวะไว้หนีสมมติเราจะ poke ถูกปะเราใช้สองใช้หนึ่งแล้วก็ ulti ออก เห็นไหมมันก็จะสามารถลด cooldown ulti ได้ด้วยเหลือประมาณสามวิก็ทำให้เรามี mobility ใช้บ้างนะในช่วง late game อะไรประมาณนี้ก็เป็นท่านี้เนาะสองและหนึ่งนะครับ เพราะว่า ulti cooldown เนี่ยมันจะนับหลังจากที่เรากดท่า ulti ไปแล้วนะครับก็เป็นท่านี้เนาะสอง หนึ่งสไลด์ นะฮะสามวิครับประมาณนี้ทวนๆแต่ถ้าเป็น combo ที่เราใช้เข้าก็จะเป็นห้าวินะประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้มันมีโอกาสพลาดได้ไงแต่จังหวะโป้งเงี้ยใช้ง่ายนะครับไม่ยากมากนะครับแค่เอ่อสองแล้วก็หนึ่งนะครับแล้วสไลด์นะ พอท่าหนึ่งเราไปชนท่าสองมันก็จะได้ passive พอดีแล้วก็พอหนีได้นะครับประมาณนี้ trick ต่างๆที่เราจะแนะนำเพิ่มเติมก็จะมีเรื่องของ Arctic Orb นะครับมันสามารถใช้ขัดระหว่าง ulti ได้นะครับอย่างเช่นเราใช้ ulti ครั้งที่หนึ่งถูกไหม อ่าปึ๊บนะปึ๊บแข็งถูกปะเราใช้อีกรอบได้นะครับแล้วก็ค่อยมาโดดได้คือ ulti เราแบ่งเป็นสาม phase เนาะ phase หนึ่ง phase สอง phase สามนะครับถ้าใช้โดนมันก็ยังใช้ phase ต่อไปได้ถูกไหม อ่าเพราะงั้นถ้าสมมติเราจะใช้แบบใช้ยื้อแล้วก็ห้ามเดินนะห้ามเดินแล้วก็ ใช้ต่ออะไรอย่างนี้แล้วก็เดินปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็จะขึ้นได้ นะครับอ่าในระหว่างนี้มันเดินไม่ได้แต่มันมีอย่างหนึ่งที่เราทำได้คือเราสามารถกดตีได้นะครับกดตียังไงเดี๋ยวทำให้ดูนะสมมติเราใช้ใช้ท่าหนึ่งกับ ulti ถูกไหม หนึ่งปุ๊บ ulti อ่าเราเดินไปตีเทนะเราก็สามารถใช้ ulti ต่อได้เห็นไหม เพราะงั้นการกดตีมันไม่นับว่าเป็นการกดอนาล็อกเลื่อนเดินนะมันก็จะไม่บินไปให้เพราะงั้นอ่าเราสามารถกดตีในระหว่างที่กด ulti ได้มันก็จะไม่ไม่หลุด ulti นะครับมันยังใช้ต่อได้เช่นเรา skill ulti ตีป่ะ skill ตีนะฮะ skill ตีบินอะไรอย่างนี้นะครับได้หมดนะครับเราสามารถใช้ปุ่มตี อ่าสมมติอย่างนี้ก็ได้นะฮะแบบว่า เนี่ยตี creep อะไรเงี้ยโดดต่อได้อะไรเงี้ยเราสามารถใช้ปุ่มตีเพื่อทำให้เราเดินเข้าไปหาศัตรูได้อะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะทำให้เรามีลูกเล่นในการใช้ ulti มากขึ้นนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้จำเป็นมากแต่ว่านี้ดอยแนะนำให้เผื่อว่าบางคนอยากเอาไปทำ combo อะไรต่ออะไรอย่างนี้นะครับ ulti เราใช้แล้วหยุดได้ไงแต่ว่ามันค่อนข้างใช้ยากนะแล้วก็ไม่ค่อยคุ้มนะเพราะว่าถ้าเราใช้แบบว่าช้าๆเงี้ย cooldown ulti มันจะนานนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถชน combo อะไรได้เลยไงมันเพราะงั้นเราเลยต้องแบบว่าพยายามใช้ combo เร็วๆนะครับมันจะลด cooldown ได้นะ ถ้าเราใช้ combo ช้าๆมันจะไม่ค่อยลด cooldown นะครับมันต้องเป็นแบบท่าที่เราแนะนำไปเนาะมันก็จะมีอยู่สามท่าที่ดอยแนะนำวันนี้ก็มีสำคัญสำคัญนะท่าแรกนะก็คือท่า combo ติห้าวินะครับก็คือท่านี้สอง หนึ่ง ulti นะครับไปกลับนะครับ ก็อยู่ cooldown ที่ห้าวินะครับอันนี้ใช้งานไม่ยากใช้งานได้จริงนะแต่มันเป็นระยะกลางเนาะไม่ได้ไกลมากนะครับก็ฝึกกันนะฮะแล้วก็อีกท่าหนึ่งคือท่าระยะใกล้นะครับ cooldown ศูนย์วินะของ ulti นะก็จะใช้งี้ นะครับ ประมาณนี้ครับก็จะ cooldown ศูนย์วิแล้วก็ใช้ต่อได้ ส่วนลงมาเสร็จปุ๊บจะทำ combo ไหนต่อก็แล้วแต่ skill มันจะ cooldown เลยนะครับแต่ว่าถ้าให้ดอยแนะนำก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสองท่านะที่ต้องใช้อีกท่าหนึ่งที่ดอยแนะนำคือท่าโป๊กนะคือสองและหนึ่งแล้วก็สไลด์นะครับ มันก็จะได้เหมือนกันนะครับเอาไว้หนีเอาไว้แบบตอดเลือดอะไรเงี้ยจะค่อนข้างปลอดภัยนะครับประมาณนี้นะไปฝึกกันได้นะครับอย่างโกง <laughs> แต่ว่ามันทำยากนี่ดอยแนะนำให้ฟังก่อนมันทำยากมากนะครับแต่ว่าถ้าทำได้บอกเลยว่ามันแรงมากนะครับมันแรงกว่า combo ปกติดอยเดี๋ยวดอยให้ดู damage อันนี้ดอยของ mage full เลยนะครับ ของ mage full เนี่ยเอ่อถ้าเกิดเราใช้แค่ ulti เฉยๆเนี่ยมันเบานะ เห็นไหม แค่ดู ulti ไม่เข้าเทเลยนะอันนี้คือเบามากนะครับเดี๋ยวดอยรอทอยขึ้นอ่ะทอยมันขึ้นแล้วเลือดเต็มใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวรอดอยใช้ combo ห้าวิให้ดูก่อน combo ห้าวิก็แรงอะนะ เห็นปะ damage มันต่างกันค่อนข้างเยอะอยู่นะครับเพราะว่าเราเหยียบโดนหลายครั้ง skill โดนด้วยนะเพราะงั้น combo นี้จะแรงมากนะครับมัน นั่นแหละเพราะงั้นแนะนำไม่ใช้ combo นี้เนาะแต่ถ้าเราใช้ combo อ่า cooldown ศูนย์วิได้ก็คือแรงสุดแล้วท่านี้นะ เพราะว่านอกจากที่เราจะ cooldown ศูนย์วิเนี่ยเรายังสามารถใช้ combo ulti ต่ออีกรอบได้นะ อะไรเงี้ยเราใช้ combo ต่ออีกรอบได้สบายๆนะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ combo ของ Zata นะครับครับป่ะเดี๋ยวก็ไปดูคลิปตัวอย่างในการเล่น Zata ในหลังจากที่ดอยไปศึกษามาเพิ่มเติมครับประมาณนี้แล้วกัน ต้นเกมเราห่วยมากนะก่อนเวลสี่คือห่วยแบบ กาก
เห็นละ
อืม
มันสั้นอ่ะหนึ่งสองอ่ะ
ใช่ไหมล่ะทางก็พอๆเราเนี่ย ได้เดี๋ยว ไม่รู้ทำอะไรวะเดินหา carry เถอะ
เทคเวฟเทคเวฟจบบอลจบบอล
ครับ โอ้เฟอร์บอล
เจ็บอยู่นะไอเนี่ย
ตัดแรกเท่านั้น ดุ้ง สวยนะแต่ว่า จะพีเคทีหมดละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้ต้องเขาลบดาวแล้วจังหวะนี้
เหี้ยแรงเหลือเกิน
หมัดแรกอะ
มาละฟอร์เรน
โอ้เจ็บแน่น่าเจ็บเจ็บหน่อย โอ้โห
มาเยอะมาเยอะมาเยอะ
เอ้ยโหสวยจัดเลยกระชากโอ้โหสปินว่ะ ไปเลยกดดันเนี่ย วันหนึ่งสตันแบบสวยๆ โอ้
อุ้ย
กูน่าจะ
รอดรอดรอด
น่าจะไม่มีอะไรช่วยเยอะว่ะ เมื่อกี้ ulti กูเด้งแบบพอดีพอดีเลยเฮีย เด้งตรงนั้นเลย
เกิด
ulti ไม่เด้งนี่น่าจะเจ๊งเฮียเมื่อกี้
เหมือนเป็นตัวปิดงานอะ
ตรงนั้น มาปิดงานเก่ง แต่ก็มันเปิดงานได้เว้ยถ้าถ้าเราใช้ถ้าเราเก่งๆนะ ครับถ้ามึง ไป stun ได้เมื่อไหร่บอกกูนะครับแบบแลนสวยๆเวอร์ชันไม่มีช้างอ่ะแต่ตอนเนี้ยถ้าทำได้ก็
โอเค
แต่แต่ต้องดู line up ดูจังหวะนิดนึงนะแบบว่า เพราะมันจะมีจังหวะที่แบบว่าป่าหายอะไรเงี้ยถ้าเข้าไปอาจจะอาจจะหาเขาตัวเข้าสุดจัดเลยแบบเข้าแล้วออกไม่ได้แล้ว ระยะกูจะเป็นระ
ใช่
ระยะตีธรรมดามึงไง
โอเคได้
น่าจะไม่ได้
โอ้ครับ
อย่างมากกู
เพราะว่ากูลืมเร่งแสงนี่เอง
อย่างมาก
เกียร์บนก่อน
มากกูกูก็สปินไปตีได้แต่ก็ไม่น่าเร็วมากนะ
ยังไม่ห้าไม่น่าบึ้ม
บนเอาข้างบนเอามันดักอยู่คือ ขอตันนะขอตันนะ ต้องเหยียบเมื่อกี้ เมื่อกี้โดนไปสองบอลมั้งโดนไม่ครบ
อืม
คือตัวมันเวลา skill ชนกันมันได้หนึ่ง passive ไงแล้ว ulti มันมีสอง skill วะมันก็ ulti ชนสามรอบ skill สองหนึ่งสองอะไรเงี้ย
ยัดได้นะ
ยัดไปไม่ได้ได้ป้อมปะตรงนั้น
เดี๋ยวเพื่อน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 
ตามนี้ วู้ฮู้มาแล้วเพื่อน
รู้ละ
เนี่ยช็อตนี้แหละ บอกมันเก็บงาน
โอ้โหดเกิน
เมื่อกี้เหยียบเลือดเลือดเต็มตายสองคนเลยวะ
เกิด
เนี่ยมันต้องได้ทานเนี่ย
ต้องของนำนิดนึงว่ะเพราะว่า
เหรอวะ
ถ้ามันตามันเบาอ่ะกูเห็นตาที่แล้วปะ
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องเหยียบอย่างนี้เว้ยคือแบบต่อให้ตามก็ตายเว้ยถ้าเกิดแต่มึงต้องเหยียบเหมือนเมื่อกี้แบบว่าเหยียบ
เป๊ะๆใช่ปะแบบ
แบบแบบ
ตรุ่มหนึ่งสอง
แม่งโดนอย่างต่ำต้อง passive ประมาณห้ารอบอะประมาณถึงถึงจะตาย
สักห้ารอบ
ห้ารอบคือหนึ่งหนึ่งกับสองชนกันแล้ว ulti มันก็ยังชนอีกอะนึกออกไหม คือหัวแตกอะ
อือฮึ
คือแล้วได้ damage ulti อีกอะก็น่าจะตาย แต่มันจะแบบ
อือ
โคตร dream combo หน่อยๆอาจจะดูอาจจะดูเกินจริงก็ช่างงาน
ล่างเยอะจัด อันที่สิบห้าวิ
เมื่อกี้เมื่อกี้เหลี่ยมกูได้พอดีเกิน ไปมาไปมาจะโดนปิด ไปหรอ
แต่วิวแล้ววิวกู ล่างต่อล่างต่อ
มาละ มาละ
น่าจะไม่ไหว
ข้างล่าง มีช้างอยู่อ่ะนะตรงนั้นละ
นั่นแหละ
ขอขอหนึ่งคอมโบหนึ่งผลิตภัณฑ์ โดนเหยียบไปดิ
ตันแมนแมนโอ้โอ้คอกคอก คอกแรง
เมื่อกี้โดนเหยียบรู้เรื่อง บอกเลยโดนแล้วก็ได้ห้ามโดนเหยียบ โอ้มันต้องเล่นคู่เลยว่ะ
ต้องมีคนเซตให้หนึ่งจังหวะ
เออมันต้องมีคนเซตอะหนึ่งตันตอนที่กูเล่นได้ก็มีเล่นกับคิวเดอร์มั้ง
นี่นี่นี่
แล้ว มันจะแรงกับ
เป๊ะจัด เวอร์เกิน
เมื่อกี้กูเมื่อกี้กูทำพลาดนิดนึงนะถ้า skill กูมันไม่โดนละหมายถึงกับโดนแค่ ulti เลย
ไปรีแป๊บ
แต่มันต้องเหยียบครบว่ะ แต่ตอนนี้ตังไปละไปไกลละ น่าจะไม่เกี่ยวที่เหยียบครบไม่ครบละตังไปไกล อ่าไป ดักได้นะ มันไม่น่ามูฟมาทางนี้วะ
ไม่แน่คีบไกลอยู่
ที่มันไกลมากเลยวะไม่น่าลงมาวะถ้าเป็นกูกูไปขึ้นบนไปดูดัก
ไม่ลงเลย โอเค
<laughs>
มันกูกูหิวคีบ
เกินนี้หิวคีแบบโก้ตรงนั้นน่ะบัฟแดงเนี่ยมันยืนกันเนี่ย
เชื้อหายหมดเลยเออจริงด้วย
ประมาณล้านตัวนั่นแหละ
โอ้โหร้าน โอเค ยังอยู่ เด็กกู แปดสิบแปดวิ
รอแหวงก็ได้นะจริง จะเล่นปะตันตันได้ไปได้ก็เล่นได้นะ ไม่ถึงวะ
ไม่ถึง
มีช้างอยู่ใกล้ๆด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ล้างละ
ไม่เอาไม่ไม่กูแค่นี่เลย
อ่ะฮะ
กูดาวมันไม่เยอะถ้าเหยียบได้อะ กูดาวสิบวิเองเนี่ย
เหมือนกันอันติกู แค่ลิตคูดาวมันน้อยจังวะ จะมีใหม่อีกแล้ว
โอ้ลึก
โอ้ยโอ้ยโดนผลัก
ได้ได้ได้เล่นได้
โอ้ โอ้ น่ากลัว จะผ่านละถอยเลยถอยเลย
เป็นอันติกูดาวมา สิบวิว่ะ รอบเลย งั้นขอได้ไหม <laughs> อยากได้
ลองดู มีอันติโอ
เกาะเวกัน
เพื่อนน่ารักว่ะ
ไม่ทันว่ะเนี่ยตัวไม่เดินช้า <laughs> ไปดักยากเลย
ช้าจริงแต่
เดินช้ากว่าลิสอีกที
ถ้าอันติแบบมันสัก น้อยน้อยกว่าหกเจ็ดวิน่าจะดีอยู่ถ้าเกิดแบบใช้เล่น
ต้อง ต้องฟูลคอมโบอ่ะ
โอ้โหไม่ถึง ไหลไปไกลจ้า
ผมไม่ได้ไหลครับไป
มาเข้าเพื่อนไข่เข้าหมดอะ สุดตัวจัด คิวเพิ่งมาเสียใจด้วยเวเลส กูไปใบอะไรก็ไม่รู้
ขอหนึ่งหนึ่งหนึ่งวิ่งหนึ่งใบหนึ่งตัน <laughs> เนี่ยคอมโบ
เอมาแล้ว
damage ไม่ต้องมาจากเกียบว่ะ ไม่ใช่มาไม่ใช่มาจากปล่อยขนนกมึง
ไอรอนนะคนนกมันหา
มึง มึงขนนกมันเป็นของแถมว่ะเอาถ้ากูลองเล่นมาไม่เคยไม่เคยคาดหวัง damage จากขนนกเลยแบบขนนกนี่ถ้าแบบไม่ใช่เอามา last shot แบบระยะไกลนี่แบบแม่งหวัง damage ไม่ได้เลยว่ะ
อีกพร้อมแต่ ตรงกลางไหม
dark dark ก็ได้นะเรา dark ก่อนก็ได้
โอเคโอเคโอเค อย่าเสือกตังโดน
เพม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 
ไม่ได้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 ถอยมาลูก
เกียร์กลาง
เลสเข้าไปแล้ว
โอ้โห เข้ามา อู้แตกหนึ่ง กูดาวโคตรไว
มีใบแล้วนะ
ตาม
จับแล้ว
ได้อยู่ ยอดเลยวันนั้นเหลือติดออฟสองอันด้วยคนเล่นกัน
Yeah <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ใช้
เฮียกดยังยังใช้อันแรกไม่เสร็จเลย
ไป เออ
เย่นอนได้
ฝันดี <laughs> มาแล้ว damage เฮ้รับ damage แค่สิบ
เราเริ่มสามเจ็ดเปอร์ได้แล้ววะ เวลากูเล่นตัวนี้ให้เวลาเล่นได้เล่นไม่จะ damage มาเนี่ยสามสิบกว่า
อืม
แต่ถามว่าไหวไหมไม่ไหวอีกเรื่องครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการแนะนำเทคนิคลับของ Zata ในวันนี้นะก็ถือว่าเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างใช้งานยากนะครับบอกเลยว่ามันไม่ใช่ mage ที่แบบว่าแบบเล่นง่ายๆฝึกไม่กี่วันก็ได้เป็นตัวหนึ่งที่ต้องการอ่านจังหวะค่อนข้างเยอะนะแบบมันไม่ใช่แบบว่าเออแบบเล่นวันสองวันจะเป็นกันง่ายๆนะแต่บางคนถ้าแบบมีพรสวรรค์หน่อยอาจจะเล่นอย่างนั้นได้นะฮะแต่ว่าดอยฝึกมาค่อนข้างนานดอยยังรู้สึกว่าดอยยังช่ำไม่พอนะฮะมันต้องฝึกเพิ่มอีกเยอะนะตัวนี้นะมันเป็นตัวที่เล่นยากมากๆแต่ดอยเชื่อว่านะถ้าเราเล่นได้ถึงจุดหนึ่งของมันอย่างที่แบบใช้คอมโบ ulti ไม่มี cooldown ใช้คอมโบ ulti ห้าวิได้สบายๆใน fight จริงๆเนี่ย damage มันสูงแล้วมันก็คล่องตัวมากๆสำหรับ Zata นะเป็นตัวที่ต้องฝึก เยอะๆนะถ้าใครอยากจะเล่นมันให้เก่งนะฮะประมาณนี้ละกัน ตัวที่มันคอมโบได้ดีก็เป็นพวกอลิสนะครับตัวที่ set stun ให้มันได้ก่อนนะตัวมันเนี่ยอยากจะคอมโบแรงศัตรูต้องยืนนิ่งๆนะครับถึงจะแรงนะเพราะงั้นเออมันจะสู้เก่งมากกับตัวที่ช้าๆนะมันคอมโบง่ายนะมัน set คอมโบง่าย หรือมีคน set stun ให้อย่างเช่นเจอมีอลิส stun ให้กิลเดอร์อ่าหรืออะไรก็ตามที่อ่าอลิสเตอร์ล็อกอะไรก็ตามมันก็สามารถคอมโบได้ง่ายนะถ้าเป้าอีกฝั่งอ่ะยืนนิ่งๆนะครับประมาณนี้ละกันครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะมีคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ แล้วเจอกัน